เฮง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 หมาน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 ปัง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 
ซีเห็นมาครับคอมเมนต์มาดังหลายเด้ คอมเมนต์มาถามหวยซอง 50,000ซองปูถาม
นี่
ปูสถานธรรม เอาซองปูสถานธรรมนะ
เออ
ครบมือครบวันเลยเด้อปู
ฮะ
ไก่มือเลยเด้
ผู้ใดว่าครบเดือนนี่มันเดือนหยัง
เดือนกรกฎาคมกรกฎา
เออ บอกตรงๆเลยนะ
วันนี้แอดมินนะครับเดินทางมาตามนะครับแนวทาง ปูสถานธรรมนะครับ หลังจากพี่น้อง FC นะครับคอมเมนต์มากันเยอะว่า หวยซองนะครับซองปูสถานธรรมจะปล่อยวันไหน วันที่เท่าไหร่เดือนไหนนะครับผมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับวันนี้แอดเดินทางมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับปู่ว่าจะให้แบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามคลิปกันเลยนะครับผม1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม
เอา
สาธุสาธุนะครับผม
ให้กระท่อนหวานไปกิน
โอ้ยสะท้อนหวานอีกแล้วพี่น้องศูนย์มังเกิ้งได้เหมือนกันนี่งวดนี้ศูนย์มังเกิ้ง
ท่านบอกบาดอย่างดี
นมัสการครับปู
นมัสการครับ
มาถามอีกเด้บัดนี้นะปู
เจริญพร
ครับพี่น้อง เดือนกรกฎาคม ปูว่าสิให้ผมมื้อใด พี่น้องกระถาอยู่ดีนี่
เป็นยังว่า12 สิงหา
12 สิงหา
12 สิงหา
อ้าวคือกลายไปละปู
กายยังได้สิงหามันท่านได้ฮอดเด้อ
บ่แล้วครบ3 เดือนก็เดือนกรกฎาคมมันแม่นติปู วันที่12 สิงหาคือได้เอา จำ คือได้ปล่อยมื้อนั้นน้อยเนาะพี่น้อง FC เอ้ย
เป็นวันดีเด้อเขาเรียกว่าวันแม่แห่งชาติ
โอ้ ปูเราสิเอา ให้ในวันที่12 สิงหาวันแม่แห่งชาติ นะครับ มาตามให้เด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
12 สิงหา
12 สิงหา
เป็นวันดีวัน มีโชค เป็นวันสิริโชค เป็นยังกระโชค
นั่นก็จะโชคจะมานะปูเนาะ
วันเกิดหลวงตากับวันที่18ครับตัว
มาจากนะปู
วันที่18 สิงหาเป็นวันเกิดเป็นวันมุทิตาจิต
วันมุตตาหลวงปู่สถานธรรมคือวันที่18เอ้า อันรัฐบาลประกาศผลก้อนนี่เหรอปู <laughs> รัฐบาลประกาศผลปุ๊บมามุดจิตตาปูแล้วเนาะ ได้โศกกันเด้ ปูจะให้ผมมารับซองวันที่12แล้วบ่ครับ
แมน
เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะมารับซองปูสถานธรรม โมเมนต์ซองหาหมื่นซองละแสนนะปูเนาะ เอาซองโชคซองหมานกันแล้วกัน แม่นบ่ปู
แมน
เอาซองโชค ซองหมาน เดี๋ยวรอติดตามกันครับ วันที่
เห็นหน้าบ่ล่ะ
บอครับวันที่12 สิงหานะครับเดี๋ยวแอดมินมาตามเด้อเดี๋ยวมารับซองจากปู่ไป
เป็นวันแม่แห่งชาติเป็นวันโชคดีมีชัย
นะครับ รับเมื่อนั้นเปิดเมื่อนั้นแล้วบ่ปู
แล้วแต่
เนาะ
ว่าอยากให้เปิดเมื่อนั้นละ
ครับรับปั๊บเปิดปั๊บเลยเนาะปูเพราะว่ามันใกล้มือเลยเด้ ใกล้วันแล้วเด้รับ12ก็อีกบ่กี่มื้อ
วันที่18ก็เป็นวันเกิดหลวงปู่
ครับวันที่18ก็เป็นวันเกิดหลวงปู่สถานธรรม
เป็นวันโชคดีมีชัย
พี่น้องได้โชคมือนั่นก็ มามุทิตาปูแล้วนะครับ ซื้อเช็คมาเฮาแล้วให้เราจากปอนนึงก็พอแล้วล่ะ เราฉัดมาหลายดอก
คือมือเราเฮ็ดเวียกบ่หยุด
ซื้อมือก็เฮ็ดเวียกบ่เศร้านะครับมาตั้งแต่เฮ็ดแต่เวียก
เราบ่ได้อยู่ในเศร้า
ก่อนที่รับซองก็สิบ่มี ตัวโศกตัวหมันเนี่ยบ่ปูให้เพิ่นได้ไปหาหยิบจับกับสลากกินแบ่ง ในงวดวันที่16กรกฎาคมเนี่ยครับปู
เนี่ย
เอาก่อนมันเนาะ
แต่ หนึ่งก็สิเอาอันหนึ่ง
เอาก่อนที่ได้รับซองเนาะก่อนที่รับซองก็เอานี่ก่อนเนาะมันจะฮอดมื้อวันที่16กรกฎาคมแล้วนี่
น้องบาทก็พ้องๆก็ยังไปเอาและเด็ก
บ่เอาน้ำปูนี่ล่ะ มาหาปูก็เอาเหล็กปูนเนาะ
เอา มื้อนี้วันหยังก่อน
วันนี้วั
แม่
นพฤหัสวันศุกร์ครับ
ลืมไปสอนนักเรียนตัวนี้มันจักโมงแล้วเนี่ย
เนี่ยปูไปสอนโรงเรียนอีก3 โมงแล้วปู
แม่มันลืมเลยครูกับบ่ได้ลาบัด
นั่น ปูจะไปสอนโรงเรียนอีก
มึงจะเชื่อ
นั่น
วันนี้เขาเลิกเรียนแล้วป่ะเนี่ย
เลิกเรียนแล้วเน้นหน่อยเลิกเรียนแล้วปูป่ะนี่
อาจจะเฮ็ดเวียก
อาจจะเฮ็ดเวียกแล้ว บ่อยู่บ่เซาจากเทื่อ
โทรไปหาโยมก่อน
ลายเป้นะปู ห้องอีกได้ไหมตุ๊กแกเนี่ย ตุ๊กแกร้อง10 ครั้ง
เดี๋ยวนี้ให้พิเศษพร้อมเด้อ กลับเอา มันอยู่ในวันอังคารพอดี ตัวนี้ให้สลับตำแหน่งกันเอาเด้อ
ครับ
ตัวนี้ เข้ามักตัวนี้
เอา
เอา
แค่นั้นนะปูเนาะ
แค่นี้แหละ
เอาพี่น้อง
คือคำนวณ
อ้าวพี่น้องมึงเอาเด้อว่าที่นี่ แคปเอาเลย แคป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 810 475 35 08 01ครับ
นี่คือคำนวณประจำวันอังคารให้อยู่ในนี้พร้อม
ครับ 810ให้สลับ
ตำแหน่ง
ตำแหน่งเอาเองนะปู่เนาะ เอาเฉพาะ ปู่เน้นวงกลมให้นะครับ
ครับ
ปู่ขอให้สามเทียนนะปู่ ขอให้สามเทียนนั่นถือแท้ว่างวันนี้
เฮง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 หมาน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 ปัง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 เอา
สาธุสาธุนะครับผม
เอาไข่กระท่อนหวานไปกิน
โอ้ยสะท้อนหวานอีกครับพี่น้องศูนย์มังเกิ้งได้เหมือนกันนี่งวดนี้ศูนย์มังเกิ้ง พิเคราะห์พิจารณาเอานะครับสำหรับแนวทางปูสถานธรรมนะครับผมเดี๋ยวหวยซองวันที่12 มารับ12
สิงหา
สิงหานะครับผม
ได้วันนั้นเปิดวันนั้น
ให้วันนั้นเปิดวันนั้นเลยนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมารอเลยนะครับ
รับรองบริลาที่แกน
ครับผม ยูนปูเปิดเลยเนาะครับ
ฮับเสาเปิดแรง
1ไลค์1แชร์1 การกดติดตามนะครับนะ
เด้อ บอกเพิ่นแม่ ฮับเสาเปิดแรง
รับตอนเช้าเปิดตอนเย็นนะครับผม สำหรับซองปู่สถานธรรม พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวหันไปบนท่านหนึ่งก่อน นู่นนะครับผมบอ
ขึ้นไปคุณ
นู่น นะครับ
ไปเบิ่งใกล้ๆไปถ่ายเอาใกล้ๆ
องค์พระมหาจักรพรรดิ
กำลังทำ
จินบ่อเสี่ยงนะครับ
กำลังปั้น
กำลังปั้น
ไอ้อีหยังก็รอบมันคนเดินยังก็
ปั้นฐานปั้นบัวป่ะปู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พญานาค
ปั้นพญานาคนะครับ
ไปไหมไปใกล้ๆ
โอเคนะครับผมเอาสำหรับแนวทางวันนี้
ถามแม่ครูแล้ว
ก็ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมฮึจะไหนคือมาตรงกันอยู่นี่เบิดแท้เราไปเนี่ย ฮะ
เวลาออกวัน
โอ้6018นี่ก็ออกเบิดแล้ว เอาพี่น้อง เป็นนะครับสำหรับแนวทางปูสถานธรรมก็พี่น้อง FC นะครับนำไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปรอนะครับหวยซองปู่สถานธรรมจะให้วันที่ 12 สิงหานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับ